เรามาอัปเดตเซตกันต่อนะครับ หน้านี้ มีความค่อนข้างน่าสนใจครับ คือผมบอกว่าแนวรับของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหกสองศูนย์ ถ้าเกิดใครยังจำได้นะ โดยที่ให้กรอบไว้ด้วยกรอบบนคือ หนึ่งหกห้าศูนย์ แต่ประเด็นคือเขาหลุดเขาหลุดมาสองวันนะฮะนั่นก็คือหนึ่งเดือนเก้าแล้วก็สองเดือนเก้าตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยครับ แต่ไอ้คำว่าหลุดเนี่ยมันเป็นการการหลุดไส้ การหลุดไส้เอาจริงๆนะ ถ้านับตามคลื่นยังยังไงก็หลุด แต่ประเด็นคือที่ที่ชวนสงสัยนะครับ ก็คือลักษณะของแท่ง rejection แท่งเนี้ย ที่เราควรที่จะจับตามองนะครับ แท่ง rejection แท่งนี้บอกอะไรบ้างนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้ควรจะดูยังไง สัปดาห์นี้ถ้าตัวนี้มีนัยยะสำคัญจริงๆ เขาควรจะเปิด หนึ่งหกสองศูนย์ ขึ้นไป เออจะขึ้นไปไหนก็ขึ้นไป ถือว่าเป็น reject วันจันทร์จริงๆต้องอ่าเป็นแท่งเขียวนะ ถ้าเกิดจะเป็นสัญญาณที่ดีนะ เราติดตามตั้งแต่วันนี้เลยวันจันทร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเฮ้ยสัญญาณมันไม่ดี แท่งเนี้ยหลอก อ่ามันก็จะตั้งแต่ หนึ่งหกสองศูนย์ ลงมาเลย อ่าลงมาเลย แล้วมันก็จะเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนว่าเอ้ยตอนนี้มีโอกาสที่ในคลื่นย่อยขาขึ้นจะสิ้นสุดแล้วด้วย โอเคนะครับ ก็ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ต่อไปว่าจะออกหน้าไหน แต่ผมเชียร์ให้ออกแบบแผนแรกก็คือ หนึ่งหกสองศูนย์ บวกบวก โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเราไปดูพร้อมกัน วันนี้พิเศษนะฮะ ทุกๆวันจันทร์เราจะมีการอัปเดตหุ้น การบ้านของสัปดาห์ที่แล้วให้ แต่ว่าผมจะยกไปท้ายคลิปแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ วันนี้มาดูหุ้นของวันนี้กันก่อนนะครับ อ่า ตัวแรกก็คือ พี อี พี ตัวนี้เป็นเคสของ ดี ดับเบิลยู รอดูราคาเปิดนะฮะ ถ้าเปิด หนึ่งหกห้า หนึ่งหกหก โอเคนะฮะ ลุ้นหน้าคออย่างเดียว แล้วก็ซีรีส์คอผมเช็คแหละ มีแน่นอน อ่า ทีนี้ อ่า ถ้าเกิดเปิดต่ำกว่า หนึ่งหกห้า นี้ไม่เล่นแหละ คือโอกาสแบบมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ ก็รอดูแผนเดียวเนาะ เอาแค่นี้ แล้วก็ใครที่เล่น ดี ดับเบิลยู ไม่เป็น ไม่แนะนำให้เล่นนะฮะ แล้วก็ใครมีหลายคนนะที่แบบไปซื้อมั่วแล้วก็มาถามผมหลังบ้านนะครับ บอกว่าเฮ้ยตัวนี้ยังคงถือต่อได้ไหม ดี ดับเบิลยู เนี่ยเราจะไม่ถือกันยาวๆ ไม่ติดดอย ดี ดับเบิลยู นะครับ ติดดอย ดี ดับเบิลยู นี้มีแต่ชิบหายนะครับ โอกาสเป็นศูนย์ได้เลยนะครับ คือเงินลงทุนเท่าไหร่ก็มีโอกาสเป็นศูนย์ได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเฉพาะคนที่เล่นเป็นเท่านั้น ใครที่เล่นไม่เป็นอยากจะศึกษาเรามีอีบุ๊กให้อ่านนะครับ ใครที่สนใจถามได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero ตรงนี้เลย โอเคเนาะ อ่ะ ไปต่อ ที่เหลือเป็นเคสหุ้นทั้งหมดนะครับ โดยที่ตัว เอ เอช ตัวแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น Day Trade ได้ เออ แต่ว่า ต่อให้ไม่ใช่ day trade มันก็หน้ามันก็สวยอยู่ดีนะครับ คือ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ มีโอกาสที่จะไปชนแนวต้านเร็วๆนี้ด้วยก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า มีโอกาสที่จะไป test เร็วไหม upside มันน้อย เฮ้ย ตัวเนี้ยถ้าพักก็พักตัวน้อยวัน upside น้อยก็จริง แต่ก็คุ้มค่าแก่การรอคอยไม่เสียเวลา เออผมผมมองงั้นนะ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปทำการบ้านดูต่อนะครับ ต่อด้วยตัวอมนะ อมนะเป็นหุ้นที่อ่านยาก อ่านยากมาก แต่ตัวนี้มันกลับตัวแล้ว ถ้ากลับตัวเอาจริง เออกลับตัวชุดนี้จริงๆนะ แนวรับคือโซนนี้เลยฮะ สี่จุดห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ stop loss สี่จุดสอง เอาไว้ สี่จุดสอง น่าจะปลอดภัย อย่าแบบสะบัดหลุด low แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่นะแต่แต่ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่าเขาจะชอบ สะบัดหลุด low แล้วก็ดีดกลับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นอมนะให้ทำใจไว้ก่อนเลย เออ จะได้ไม่ผิดหวัง <laughs> นะครับ อ่ะต่อนะฮะ เอ เอ็ม อาร์ ชุดนี้กลับตัวแล้ว เออ เนี่ย ชัดเจนนะครับ ย่ำตำแหน่งเดิม สี่จุดสามสอง มีการกลับตัวแนวต้านอยู่ที่ ห้า บาท ต่อด้วยดิโต้นะฮะ ดิโต้มีความน่าสนใจตรงแท่ง reject หน้าตาเหมือนเซตเลยนะฮะ เหมือนเป๊ะเลยครับ ลักษณะเนี่ย ฟุบ รอบนี้เกิด new high นิดนึง แต่เซตไม่เกิด new high เนาะ อ่าแต่ว่ามันเป็นลักษณะของไส้แล้วก็หลุด low ลงมาหน้าตาเหมือนกันนะครับ ถ้าเซตขึ้นดิโต้น่าจะขึ้นด้วย ก็ไปหวังลุ้นแนวต้านที่ หกสิบสองนะแต่ก็ถ้าเกิดวันนี้เปิดมาอยู่แบบเฉยๆนะ ห้าสิบหก เอาแบบเปิด ห้าสิบหก เลยไม่น่าสน มันต้องเปิด ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับ ต่อด้วย อี เอ ชุดนี้สวยนะครับ อี เอ เนี่ยติดการบ้านของเราในสัปดาห์ที่แล้วก็ติดนะวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดติดแน่นอนนะเพราะว่าเป็นชุดกับตัวชุดแรก และนี่ก็เป็นการพักตัว เพราะฉะนั้นยังคงติดตามอยู่สำหรับ อี เอ นะครับ ต่อด้วยกันกุลกันกุลเนี่ยรู้สึกสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้พูด เพราะว่ามันเป็นการเบรกกรอบขึ้นมาแท่งแรกก็เลยพักมันเอาไว้ก่อนนะครับ แล้ววันนี้สวยนะ อยู่เป็นลักษณะของการพักตัวเลยนะครับ แนวต้านคือต้องบอกว่ามันไม่ได้ไกล ให้ไว้สามแนว แต่ถ้าเป็นผมผมจะลุ้นแค่แนวแรกก็พอนะฮะอ่ะแนวแรกก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับไม่ไกล แนวที่สอง ห้าจุดแปด และแนวที่สามอยู่ที่ หก บาทครับ ต่อด้วย เจ ดี เอฟ นะครับชุดนี้กลับตัวขึ้นย่อยสวยมาก เออ นะ secondary trend กลับตัวแล้วนะครับอ่าไปจอแนวต้านด้วยคือแบบครบครัน ครบเครื่องทุกอย่างนะครับ แนวต้านก็ไม่ได้ไกลมากแต่ก็พอลุ้นนะ สี่จุดสามสอง มี upside พอสมควรเพื่อนๆไปทำการบ้านต่อนะครับ ชุดนี้มีโอกาสที่จะกลับตัวจนกลับไปถึงแนวต้านเดิมได้เลยนะ เออ ต้องรอติดตามดู แนวต้านเดิมก็ตรงนี้ฮะประมาณ หก บาท ต่อด้วยตัวคิสนะครับ คิสจะหน้าตาเหมือนกับตัว เจ ดี Food เมื่อกี้เลย แล้วก็แนวต้านของคิสก็จะอยู่ที่ แปด จุดหนึ่งห้า ถ้าเกิดแข็งแรงพอคือไปเซตตัวแถว แปด บาทบวกๆเนี่ยมีโอกาสที่จะนำไปสู่แนวต้านเดิมที่ให้ไว้ก็คือ เก้าจุดแปด เลยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตามได้ดี ต่อด้วยตัว plus ผมให้แนวต้านไว้ที่ สิบ บาท แต่มันใกล้แล้ว ต้องระมัดระวังดีๆนะครับ เออถึง สิบ บาทมีโอกาสที่จะโดนขายกดตรงนั้นได้ค่อนข้างสูงมาก หรืออาจจะเกิดอีกกรณีหนึ่งก็คือหลอกกันอีกนิดนึง เช่นไปถึง สิบ บาทแล้ว เอ้ยเฮโลกันไปต่อ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง สิบจุดสาม แล้วก็ซัดกันตรงนั้น ต้องระวังนะครับ โซน สิบ บาทเป็นโซนที่ต้องระมัดระวังแล้ว เออต้องยก stop loss ไปให้ใกล้ๆ ใครที่จะเล่น run trend ก็ต้อง run trend ระยะสั้นๆ ใช้ time frame เล็กๆในการ run trend นะครับ อีกตัวหนึ่ง พี เอส แอล คือ พี เอส แอล เนี่ยเป็นหุ้นที่พูดบ่อยมากเมื่อสักปีที่แล้วนะฮะ แต่พอกลับมาปีนี้ไม่เจอเลย การติดสแกนแทบจะไม่มี แต่ว่าตรงเนี้ยของ พี เอส แอล เนี่ยน่าสนใจ คือ พี เอส แอล เป็นหุ้นขาลงนะครับ จริงๆเขาลงมา สอง ปี เกือบ สอง ปีนะครับ ตั้งตั้งแต่จาก ยี่สิบหก บาท ตอนนี้เหลือ สิบสี่ บาท แต่ความน่าสนใจของ พี เอส แอล คือเขามาอยู่ในโซนของแนวรับพอดีเลย นะครับ มีโอกาสเด้งได้สั้นๆ ผมไม่ได้พูดถึงการกลับตัวนะ แบบเฮ้ยจะกลับตัวกลายเป็น ยี่สิบ บาท เฮ้อไม่ <laughs> นะฮะ อาจจะแบบเล่นกันสั้นๆ เล่นเล่นช่วงนี้ สิบหก บาท กุ้มกิม ประมาณนี้ คือไม่ได้หวังการกลับตัว แต่หวังแค่แค่แบบว่าเด้งสั้นๆ ขายทิ้ง แล้วก็เอาไปทำกำไรตัวอื่น ก็แค่นั้นแผน พี เอส แอล ไม่ใช่การ run trend นะครับ มันจะแตกต่างจากหุ้นที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะ ต่อด้วยตัว Z นะฮะ เอส เอ ที ตัวนี้สวยครับ ถ้าพักตัวผมเชื่อว่าพักน้อยวัน มันจะคล้ายกับตัว เอ เอช ข้างบน เออเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าติดตามนะครับ upside มันไม่ได้เยอะไม่ได้แบบ หวือหวาอะไร แต่ความน่าสนใจคือผมคิดว่ามันน่าจะเร็ว เกมนี้น่าจะแบบถือรอไม่นานอะไรประมาณนี้นะครับ แนวต้านไม่ไกลนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ตอนราคาตอนนี้คือ ยี่สิบจุดหก โอเคนะครับ ต่อด้วย เอส ไอ ซี ที เป็นหุ้นที่คนถามมาเยอะมากๆนะครับ เป็นลักษณะของการเจาะต้าน ผมคิดว่าทรงนี้คือทรงแบบพร้อมที่จะไปต่อ เออ แต่ก็ต้องมี stop loss นะครับ stop loss ให้ไว้ที่ เจ็ดจุดสาม ห้ามหลุด แนวต้านแรกเนี่ยคือ แปดจุดสี่ ตรงนี้คิดว่าทะลุนะฮะ แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าจุดสอง ถัดด้วยตัว Tasco นะครับ Tasco เป็นลักษณะของการเจาะแนวต้านน่าสนใจนะ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง ครับ ตัวสุดท้ายคือวาวานี้ลุ้นไปต่อแน่นอนเนี่ย ลักษณะนี้แบบ เฮ้ย จะไปแล้วเหมือนเหมือนเร่งเครื่องใส่กันอะเออ เคยเห็นไหมแบบมอมอไซค์เร่งเครื่องใส่กับเพื่อนอะไรเงี้ย เนี่ยประมาณนั้นนะ แว่นแว่นแบบเป็นแบบเหมือนเสียงในเครื่องลำโพง อืมขึ้นไปเนี่ย มันก็เป็นเป็นเป็นไส้ เป็นไส้เทียนขึ้นไปแทงแทงแทงนะครับ ก็พยายามจะขึ้นอยู่นะ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ครับ จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ แล้วก็ใครที่รอฟังการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะ อ่ะก่อนที่จะไป พูดคุยกันในช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่สนใจ ในเรื่องของศาสตร์แห่งการ day trade นะครับ ผมและอาจารย์ออฟได้รวบรวมเทคนิคต่างๆ หน้าเทรดต่างๆ เออคอร์สนี้เราจะเน้นหน้าเทรดเลยนะ เรารวบรวมไปในคอร์สที่มีชื่อว่า Day Trade เน้นเทรดไม่เน้นถือ เราจะไม่เน้นถือหุ้นเกิน ห้า วันนะหรือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือจะเทรดให้จบภายในวันนั้นเลย ใครที่สนใจศาสตร์เรื่องนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero เราจะปิดรับวันที่ หก กันยานี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับก็ปิดรับแล้ว โอเคนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อสำหรับคำถามมีเยอะไหมโห เยอะแต่ว่าเป็นเป็นพวกฝรั่งมันมาปั่นนะครับ ไม่มีอะไร อ่ะ ขอถามหุ้น สอง ตัวนะครับ เอ็น อาร์ เอฟ ซื้อไว้วันที่ สิบเจ็ด เดือน แปด โอเค ราคา หกจุดหนึ่งห้า ขายทำกำไร ตอนเกินแท่งแดงยาว สิบเก้า เดือน แปด ที่ หกจุดห้า อันนี้เดียวนะฮะ แล้วซื้อกลับใหม่ที่ หกจุดศูนย์ห้า ตั้งคันไว้ที่ หก บาท แต่ทรงนี้มันเสียทรงยังครับ เห็นยืนที่เดิมไม่ยอมขึ้น หรือไม่ยอมลง เอ็น อาร์ เอฟ โอ้ แบบนี้ยังดีฮะ ไม่มีปัญหาเลยครับ เออ ไม่ ไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ลงก็คือไม่เสีย เนี่ย ยังคงอยู่ในกรอบ sideway พร้อมที่จะไปต่ออยู่นะ ผมว่าถือลุ้นได้นะครับ อาร์ เอส พี เมื่อวันที่ สิบสาม เดือน แปด ซื้อไว้ สองจุดห้าสอง ตั้ง cut สองจุดสี่หก ลุ้นไปต้าน สองจุดเจ็ด อ่ะ อย่างนี้สวย มีโอกาสไปถึงไหมอ่ะ มาดูครับ อาร์ เอส พี Y Y อ่า ลักษณะอย่างนี้คือน่าจะลงมากกว่านะ โอ- โอกาสที่จะไปแตะ สองจุดเจ็ด มีไหมมี แต่ผมมองว่าโอกาสที่มันจะหลุด สองจุดห้า นั้นสูงกว่า เออ ก็ลุ้นเล่นได้ครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าเนาะ เพราะว่า stop loss มันสั้น กำไรมันมันสูง ก็ลองดูได้นะครับ แต่ถ้าถ้ามาอย่างนี้เราต้องยอมทำใจส่วนหนึ่งเลยนะครับว่าโอกาสลงนั้นมันมากกว่า หุ้น บี ไอ เอส เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถือว่าเป็นการปิด gap ขาขึ้นไหมครับ อ่ะ ขอดูหน่อยนะ บี ไอ เอส อ่ะ มาดูนะครับ ชุดนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาถือว่าปิด gap ขาขึ้นไหม อ่า อาจจะหมายถึง gap ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ gap นะครับ ตอนนี้มันมีไส้มาปิดเรียบร้อยแล้ว เออ ไม่ ไม่ได้เป็น gap ขาขึ้น เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ แล้ววันรุ่งขึ้นทำ bullish engulfing ขึ้นต่อ ถือว่าเจ้าหลอกให้ cut ไหม ไม่เกี่ยวเลยครับ ตรงนั้นมันไม่ใช่ gap ตั้งแต่แรกเนาะ เออ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จุดแบบ stop loss อะไรเลยนะครับ หรือว่าไม่หลุด low ก่อนหน้า อ่า เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยไม่ต้องตอบแล้ว อ่า มัน มันผิดตั้งแต่แรกแล้วที่มองว่าเป็น gap นะครับ ซินเน็กทุน สิบเก้า แนวรับต้องวางไว้ที่ตรงไหน ทุน สิบเก้า อุ้ยสวย สวยมากนะครับ อ่า มีโอกาสถึง ยี่สิบห้า ไหม ยี่ ยี่สิบห้า เป็นไปได้อ่าเป็นไปได้แต่ก่อนอื่นผมมองแนวต้านที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เอาแค่นี้ก่อนนะอาจจะแบ่งขายทำอะไรอะไรโซนนั้นก่อนก่อนที่จะลุ้นขึ้นไปต่อนะครับคิดว่าเป็นไปได้นะเออแล้วก็กราฟค่อนข้างสวยแนวรับโซนนี้ได้นะครับยี่สิบบาท จันพืชมีโครงการจะจัดสอนแบบสัมมนาบ้างเปล่าครับน่าจะยากนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเล็กใกล้จะมาแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ว่างเลยอืมน่าจะจัดแบบสัมมนาค่อนข้างลำบากครับ ไอ พี โอ ซี เอช ดูข้อมูลบริษัทอาจารย์มองว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีหรือเปล่าครับราคาเปิดตัวสิบสองกันยายนนี้ สองบาทกว่ากว่ากว่าเหรออะไรเดี๋ยว <laughs> คือ เราเอาแน่เอานอนกับหุ้น ไอ พี โอ ไม่ได้เออนะ ต่อให้มันแบบพื้นฐานดีมากแต่คนเล่นกันเละก็ก็มีนะครับพื้นฐานไม่ดีคนแบบ ให้ความสนใจสูงก็มีเพราะฉะนั้นมันตอบอะไรไม่ได้เลยสำหรับหุ้น ไอ พี โอ ต้องไปลุ้นเอาที่หน้างานนะครับ Human ทุน สิบจุดเก้า วันที่สองเดือนเก้า ทับหกห้าเนี่ยเสียทรงไหม แนวรับควรวางไว้ตรงไหน Human นะครับผมมองว่าทรงอย่างดีเพราะว่าลักษณะนี้มันก็เป็นคลื่นของเขาปกตินะครับแนวรับก็ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็ได้ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ดีนะฮะหุ้นยูรับมา หนึ่งจุดสามหนึ่ง ยังถือได้ไหมอย่างนี้ตอบไม่ได้ว่าถือได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามาดูทรงมันก่อนอุ้ยสวยอยู่เออสวยอยู่นะครับอ่าลุ้นไปต่อตราบใดที่ไม่หลุด stop loss หนึ่งจุดสองสอง สวัสดีครับอาจารย์พืชพอดีอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วครับตอนนี้เป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะ อาจารย์มีวิธีหรือหลักการในการเติมเงินเข้าพอร์ตอย่างไรโอ้ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเติมง่ายจริงๆเพราะว่ามันมีรายได้ประจำนะมันไม่เหมือนกับฟรีแลนซ์อาจจะแบ่งแบบ สองพัน อ่าเดือนละ สองพัน ตอนแรกผมก็เก็บเนี่ยแหละฮะประมาณเดือนละ สองพัน นี่แหละเออตั้งแต่แบบทำงานเลยนะเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาทนะครับก็เก็บเดือน สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆเออแล้วก็ นั่นแหละแต่พอมีเงินเดือนมากขึ้นมีค่าคอมอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บมากขึ้นก็ได้เหมือนกันนะแต่แต่มนุษย์เงินเดือนนี่เก็บเก็บง่ายอยู่แล้วนะครับหุ้น ซี พี อาร์ ถือยาวได้ไหมอ่ะอันนี้ตอบไม่ได้นะฮะ ต้องไปดูพื้นฐานก่อนทุนแต่ซัดไปแล้วนะฮะ <laughs> ถือยาวได้ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าซัดไปแล้วฮะที่ เจ็ดจุดหกแปด อ่ะมาดูทรงดีกว่า ซี พี อาร์ เจ็ดจุดหก อ๋อ ดอยนิดนึง ทรงเนี่ยไม่มีปัญหานะนะครับ stop loss หกบาทยาวได้ไม่ยาวไม่รู้อะสวัสดีครับ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส น่าจะกลับตัวหรือยังขอต้านด้วยครับผมติดอยู่ที่หกสิบห้าตังค์เนี่ยคุณวราพลที่ชอบเล่นหุ้นตัวเล็กนะ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส หกสิบห้าตังค์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวคิดว่าถึงแน่นอนนะฮะชุดนี้ก็กับแต่จริงๆเขาน่าจะถามผมมาแล้วนะผมแบบรู้สึกคุ้นๆมากครับ แล้วผมก็เตือนไปแล้วนะครับว่าลักษณะหุ้นที่มันต่ำบาทเนี่ยมัน มีความน่ากลัวของมันอยู่ เออ ต้องระวังนะ ดี ดับเบิลยู คืออะไร คือ Derivative Warrant นะฮะ ลอง Google ดูก็ได้ครับ โอเค จบแล้วเนาะสำหรับคำถาม อ่ะ ทีนี้สำหรับการบ้านของสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะมีวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาใช่ไหม ถึงวันที่ สอง กันยา เพราะฉะนั้นผมจะเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า อ่ะ วันนี้นะครับ ไล่มาทีละตัว แบม ทรงดี อมตะ โคตรสวยนะครับ บี วาย ดี ยังพักตัวอยู่ คอมเซเว่น เตรียมเก็งกำไรนะ คอมเซเว่น iPhone สิบสี่ นะครับ เปิดตัวเท่าไหร่ น่าจะใกล้แล้วป่ะ เดือนหน้าเหรอ หรือ หรือเนี่ยใกล้ๆแล้ว เออ เพราะฉะนั้นเตรียมตัว กราฟ สวยมากครับ หลังจากที่ให้ไปก็สวยนะฮะ แนวต้าน ห้าสิบสองจุดสองห้า มีโอกาสทะลุด้วย อ่า Human เป็นการพักลง แต่ไม่ได้เสียทรงอะไร เอช แอล อันนี้ อันนี้พักลง อันนี้ทรงไม่ดีเพราะมัน มันหลุดกรอบเนาะ แต่ว่า stop loss ก็เอาไว้ที่ ยี่สิบสองจุดแปด ก็ได้ Triple I อยู่ในทรงของแนวรับ ตรงนี้สวยมากนะครับ ต้นทุนค่อนข้างถูก stop loss สิบสองจุดเจ็ด iLink พักตัว เค จี ไอ พัก Next พัก พักสวยนะ เนี่ย พี เจ ดับเบิลยู เนี่ย คืออยากจะบอกว่าคุณพี่ครับ จะพักนานไปไหนครับ คือ โอ้โห นานมากฮะ จาก สิบหก เดือนแปด มาจนถึงวันที่สองเดือนเก้า หวยออกสองรอบแล้วครับพี่ แต่พี่ยังอยู่ที่เดิมเลยอะ เห็นไหม ตั้งแต่ ถูก ถูกไหม ตั้งแต่วันที่สิบหก จนถึงวันที่สองนี่หวยออกสองรอบแล้วนะ ไม่ได้พูดผิดนะ แนวต้าน ห้าจุดหนึ่ง อะ เมื่อไหร่มันจะถึง <laughs> โอเค แซวเล่นนะ ไป อาร์ บี เอฟ พักตัวใช้ได้ครับ สิริ พักตัวครับผม สีเขียว อ่า อย่าง อย่างนี้ เริ่มอ่านไม่ดีนะ เออ เริ่มไม่ดี ซินเน็ก พักตัวอยู่ครับ ไทยคม พักตัวฮะ ทิปโฮดิ้ง อ่ะ อย่างนี้ไปดาวอังคารเรียบร้อยฮะ ต่อด้วยที่เป็นเคส หุ้นนะ เอาเคสหุ้นมาเอามาตามพูดไปแล้ว เอ เอส สวยนะครับ วิ่งขึ้น เอเชียนเนี่ย สวยมาก อย่าพักตัวเหมือน พี เจ ดับเบิลยู <laughs> พี่จะพักตัวแถวนี้ก็ได้ รอลุ้นการวิ่งขึ้นต่อ แต่อย่าเหมือน พี เจ ดับเบิลยู ก็พอ ที ซี นี้ผมว่าลุ้นเอาอีกรอบนะครับ มีโอกาสที่จะทะลุ สิบเอ็ดจุดแปด ที ซี ซี อ่ะพักตัวลง อย่างนี้อาจจะใจหายนิดนึง แต่ก็ยังสวยอยู่ ลานนา ที่โดดลงมาเพราะ เอ็กซ์ ดี นะครับ ไม่ต้องตกใจ พร้อมที่จะวิ่งขึ้นต่อได้อยู่ Netbay พักตัว Next พัก Sabina พัก เอส ซี เอ็ม พัก สีเขียวพูดไปแล้ว ของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด เออ นี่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 เนี่ย จังหวะ day trade ป่ะ ใช่ไหม เออ หุ้นจังหวะ day trade แล้วก็ โอ้โห เสียวกันไปนะครับ วันที่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เป็นแบบ ดาบ ดาบปิดชีพเลยนะ ดาบสีแดงด้วย เอ เอ วี พักตัว B พักสวยครับ บี ดี เอส มีเล่นแล้วหนึ่งรอบ บี อี ซี พักตัว บี เอช สวยมากติดตามดูให้ดีนะ ซี อาร์ ซี พักครับ ไอ แอล เอ็ม ก็พักเหมือนกัน เค ซี พัก โอ ที โอ อ่ะนี่อยู่โซนพักของเขาอยู่ แพน บี พักตัว พัส อ่ะนี้ระเบิดระเบ้อไปแล้วนะ ของเราวันที่ สามสิบเอ็ด เราเห็นวันนี้โซนนี้ เราจะเห็นของวันที่ สามสิบ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งโปรเอ็นพัก แซมพัก ไซแมทพัก ซีดพักตัว ส่วนใหญ่เป็นการพักตัวหมดนะครับ ไม่ได้เสียธง อ่าไอ ซี บี จี นี่เราเป็นเคส ดี ดับเบิลยู ไม่เกี่ยว เอ โอ ที เป็นเคส ดี ดับเบิลยู นะครับ อี เอ พักตัวอมนะพูดไปแล้ว B พักตัว แบมพูดไปแล้ว บี โอ เอ เสียทรงจบเกมอย่างนี้ ยอมแพ้นะฮะ บี อาร์ ไอ พัก บี วาย ดี พัก เอสโซ เนี่ยอ่ะอย่างนี้สวยอยากให้ติดตามดูนะครับ ฟอร์สนี้ทะลุจักรวาลไปนะครับ F Smart ก็กำลังพักตัวอยู่อ่าเตรียมที่จะขึ้นต่อเนาะ G Cap อ่ะอย่างนี้ไม่สวยนะครับ แต่ว่าไม่หลุด stop loss เอช แอล อ่ะอย่างนี้ไม่สวยนะครับ แต่ก็ยังไม่หลุด stop loss เหมือนกัน หุ้น K พักตัว เค ดับเบิลยู ไอ ตัวเนี้ยอ่าให้ระวังใช่ไหมเพราะว่าแท่งก่อนหน้าเป็น rejection นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะจบรอบนะ ต่อด้วย next next นี่ยังไปต่ออยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายฮะ ซี ไอ สวยมาก มีจังหวะเล่น day trade อยู่แล้วนะครับ อี ซี เอฟ พักตัวกันกุลพัก Triple I พัก เค ซี อี เค ซี อี นี้น่าจะจบรอบครับ แบบนี้แบบนี้คือยอมแพ้ฮะ แอล ดี ซี พักตัวสวยเตรียมขึ้นต่อน่าจะเร็วๆนี้นะครับ เอ็น วี อ่าค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ โปรเอ็นไม่มีอะไร สตาร์พักตัวลง ทัสโก้พักตัว เอ เอส สวยงาม เอเชียนสวยนะครับ เจ พี ที สวย แล้วก็ Z ก็ไปแล้วฮะ พุ่งพดพวดไปเลยครับ โอเคครับ จบลงไปแล้ว คือพยายามอย่าตามหุ้นที่มันพดพวดอย่างเงี้ย เพราะว่าการบ้านเราอ่ะ เราจะเห็นตอนนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวไหนที่มันยังพักตัวอยู่ พวกนั้นยังคงน่าสนใจอยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่เสียทรง โอเค ก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมแอดกันเป็นเพื่อนไว้ที่ ไลน์ แอด Money Hero นะฮะ ที่เฉพาะ ไลน์ นะครับ พิมพ์คำว่าแอดแล้วก็เติมด้วย Money Hero ไม่ต้องเว้นวรรคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย